สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปดูการใช้จ่ายเวลาไปช้อปปิ้งในเมือง KaSaRaTaP กันนะครับ ก็จะมีที่ผม list เอาไว้ประมาณนี้เลยครับ มาดูกันครับว่าของทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่ ไปดูกัน
ตอนนี้ผมก็อยู่โซนขายเนื้อสัตว์นะครับ ก็จะมีพวกหมู เนื้อแกะ เนื้อวัวอะไรประมาณนี้ ที่ผมจะซื้อก็จะเป็นเนื้อสันคอนะครับ ราคา สิบสอง ดอลลาร์ ก็จะราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทไทยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อวัวนะครับ ที่ผมจะซื้อเลยก็คือเนื้อสันคอวัวราคา ยี่สิบสาม ดอลลาร์กับอีก ห้าสิบห้า เซนต์ หรือประมาณ ห้าร้อย บาทไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิไทยนะครับ ราคา สิบสาม ดอลลาร์กับอีก ห้าสิบ เซนต์ หรือราคา สองร้อยแปดสิบ บาทไทยครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนนมที่เอาไว้ชงกับกาแฟนะครับ ส่วนตัวแล้วผมจะดื่มแบรนด์นี้เป็นประจำครับ ก็จะราคา สอง ดอลลาร์กับอีก ยี่สิบ เซนต์ หรือ สี่สิบหก บาทไทยนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนน้ำเปล่านะครับ คือที่จริงแล้วในออสเตรเลียน้ำก๊อกสามารถดื่มได้นะครับ แต่ว่าเมืองนี้น้ำไม่สะอาดเลยต้องซื้อดื่มเอาครับ แพ็คนี้ก็จะราคา ห้า ดอลลาร์กับอีก สิบ เซนต์ครับ หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ด บาทไทย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเส้นนะครับ ที่ผมจะซื้อเลยก็คือเป็นวุ้นเส้น แพ็คนี้ก็จะราคา หนึ่ง ดอลลาร์กับอีก เก้าสิบห้า เซนต์ครับ ประมาณ สี่สิบ กว่าบาท และตรงนี้ก็คือโซนน้ำผลไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้ที่ผมกินเป็นประจำครับ ราคา สี่ ดอลลาร์กับอีก ห้าสิบ เซนต์หรือ เก้าสิบห้า บาท ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมนะครับ อย่างเช่นโยเกิร์ตและเนย ของดีของออสเตรเลียอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือพวกโยเกิร์ตครับ ตัวนี้ก็จะราคา เจ็ด ดอลลาร์กับอีก เก้าสิบ เซนต์หรือราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทไทย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นยาคูนะครับ ราคา สี่ ดอลลาร์กับ ยี่สิบ เซนต์หรือราคา เก้าสิบ บาทไทยนั่นเอง ที่นี่นะครับ นอกจากจะมีแคชเชียร์คิดเงินให้เราแล้ว เราเองก็ยังสามารถคิดเงินเองได้ด้วยเหมือนกันครับ ถ้าของชิ้นไหนไม่มีบาร์โค้ดให้สแกน เราก็จะต้องกดเข้าไปในเมนูเพื่อเลือกสินค้านะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายด้วยเงินสดหรือจ่ายด้วยบัตรนะครับ ตัวผมก็จะจ่ายด้วยบัตรนะครับ เพราะว่าได้ลงทะเบียนกับ Apple Wallet ไว้แล้ว แล้วก็เชื่อมไว้กับ Apple Watch ก็แท็บจ่ายแบบนี้เลย วันนี้ผมก็ใช้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์กับอีก แปดสิบ เซนต์นะครับ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทไทย ซึ่งฟังอาจจะดูเยอะแต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้เยอะเลยครับ ถ้าเทียบกับค่าแรงที่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วการใช้ชีวิตในออสเตรเลียนั้นจะหมดไปกับค่าบ้านซะมากกว่า เพราะค่าบ้านที่นี่ค่อนข้างแพงมากๆครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมในวันนี้ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ